ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Joe Channel Toy Clip อีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็เอาตัวอ่า Iron Man ตัว เอ็ม เค Mark อ่าแปดห้า นะครับผมเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้เราจะมาดูกันเรื่องการติดอาวุธนะครับผมว่ามีอาวุธตัวไหนที่เข้ากับ M เอ่อ Mark แปดห้า ได้บ้างนะครับผมวันนี้ผมก็เอาตัวนี้มารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัว เอ็ม เค Mark แปดห้า ต้องบอกว่าสีสันเนี่ยครับผม สีมันสดมากเลยนะครับผมผมให้ดูใกล้ๆนะครับผมเนี่ยครับผมแดงสดนะครับแล้วก็สีทองนะครับผมต้องบอกว่าสวยมากเลยนะครับผมอ่าผมจะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผมนะครับผมเป็นงานของ ZD Toy นะครับผมซึ่งก็มีข่าวแว่วๆจาก ZD Toy ออกมานะครับว่าจะมีตัวอ่าจะทำตัวอ่า Iron Man Mark แปดห้า นะครับผมเวอร์ชันสอง ออกมานะครับแต่เวอร์ชันแรกนี่ก็ถือว่าสวย สวยงามจริงๆนะครับผมถือว่า ราคา หลักร้อยครับผม ถือว่าใช้ได้ที่สุดเลยนะครับผมสวยงามนะครับผมแล้วก็แบบ ตรงปกอะครับผมต้องพูดง่ายๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวจุดขยับกันนิดนึงนะครับผมจุดขยับตัวนี้ถือว่าข้อต่อหรือว่าอะไรเนี่ย แน่นมากเลยนะครับผมอย่างตรงมือ อ่าข้อศอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือแน่นแน่นทุกจุดเลยนะครับผม อ่าตรงตรงเกาะตรงไหล่นะครับเปิดได้นะครับผมให้เราขยับได้ ถือว่าแน่นแน่นทุกจุดนะครับจุดขยับนะครับผม ตรงข้อเท้าอ่าสามารถยืดออกมานะครับผมแล้วก็ดันเข้าไปได้นะครับผมจุดขยับถือว่าทำได้ดีนะครับตัวนี้ครับผม อ่า แล้วก็สีที่ชอบอ่ามากที่สุดของงานตัวนี้ครับผม ZD Toy ตัวนี้ครับผมคือตัวสีทำออกมาได้ดีนะครับผม สีสดนะครับผม สวยงามใช้ได้เลยนะครับผม ตอนนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดอาวุธที่เขาแถมมา กับตัว Iron Man Mark แปดห้า กันนะครับผมแล้วก็จะมี part เสริมก็คือตัวอาวุธของตัว อ่า Iron Man Mark ห้าสิบ นะครับผมอลองมาใส่ดูซึ่งปรากฏว่าใส่กันได้แล้วก็ออกมาได้สวยด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมาใส่ให้ดูกันเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวเอาอาวุธมาใส่ให้ดูกันนะครับผม นี่นะครับผมผมจะมี part อาวุธมานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาใส่ในตัว Iron Man ตัว Mark แปดสิบห้า ให้ดูว่าจะสวยแค่ไหนนะครับผมนะครับผมเวลาสีที่อ่ามันโดนไฟมันสวยมากเลยนะครับ ตัว อ่า เอ็ม เค Mark แปดสิบห้า ดูนะครับผมให้ผมให้ดูกันใกล้ๆกันนะครับผมเดี๋ยวผมเอาอาวุธใส่ให้ดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อาวุธตัวแรกที่ผมจะใส่นะครับผมก็จะเป็นตัว อ่าเหมือนกับปีกนะครับเหมือนเป็นไอพ่นด้านหลังนะครับผมที่เราเห็นอยู่ในตัว อ่าภาพยนตร์อ่า ตัว Avenger ภาคล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวนี้ดูนะครับผมก่อนอื่นนะครับเราแกะตัวนี้ออกมาก่อนมันจะมีด้านหลังให้เราแกะออกมาก่อนนะครับผม ผมจะแกะออกมาให้ดูก่อนนะครับ จะยากนิดนึงเพราะว่ามันแน่นนะครับผม เราแกะออกมาได้แล้วมันก็จะมีแบบตัวให้ใส่ไอพ่นเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไอพ่นเข้าไปให้ดูนะครับผม นะครับผมมันจะมีสามจุดนะครับนี่ครับผม เราก็ใส่ไอพ่นติดเข้าไปข้างหลังนะครับนี่ครับผม อ่า สวยงามนะครับผม เราใส่เข้าไปนะครับผม ดูดีนะครับผม นะครับผม อ่าเหมือนมีปีกข้างหลังนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะจัดแต่งแบบ อ่าจะใส่อาวุธตัวไหนเดี๋ยวผมมาจัดให้ดูกันเลยว่ามันสวยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่นะครับผมเวลาที่เราอ่าอันนี้ผมใส่อาวุธมาแบบ อ่าอาวุธแบบอ่าให้ครบเซตเลยนะครับผมก็ดูสวยดูแบบมีทรงนะครับผมอ่าต้องบอกว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับผมอ่า ต้องบอกว่าสีสวยสดจริงๆนะครับผม ทุกจุดสี ของตัว Iron Man ตัว Mark แปดสิบห้า เป็นสีที่สด นะครับแล้วก็เงามากเลยนะครับผม อ่าผมให้ดูใกล้ๆนะครับอืม ต้องบอกว่าสวยจริงนะครับสีแดงทองนะครับผม ต้องบอกว่าคุ้มมากเลยนะครับผมถ้าซื้อตัวนี้ในราคาหลักร้อยนะครับผม อืมนะครับผม สวยงามใช้ได้นะครับผมตามสไตล์ Iron Man ของงาน ZD Toys นะครับอาวุธครบมือนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวนี้ถ้าให้คะแนนอ่า สิบทับสิบ ผมให้ สิบทับแปด นะครับผมเพราะว่างานก็สวย detail ก็ดีนะครับผมหุ่นสามารถยืนด้วยตัวเองไม่ต้องใช้ฐานถ้าจะจัดท่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีฐานมาให้เราด้วยนะครับผมแต่เราก็เน้นแบบตั้งโชว์เราไม่ต้องใช้ฐานอะไรมากครับผมเก็บไว้ในตู้นะครับก็จะเป็นงานที่สวยมากนะครับผมอ่าเผื่อวันข้างหน้าอาจจะมีราคาเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับเราก็เก็บ สะสมไว้เรื่อยๆนะครับสำหรับตัวงาน ZD Toys ต้องบอกเลยว่าราคาถูกนะครับผมราคาหลักร้อยนะครับผมสามารถหาสะสมกันได้นะครับผม วันนี้ก็มีตัวงานตัว ZD Toy ตัวนี้มาแนะนำนะครับผมผิดพลาดผิดพลาดประการใดผมก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมอ่าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับผมก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ